สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ VisionX Podcast วันนี้เราจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำโลกแล้วก็ทองคำไทยนะครับ พร้อมกลยุทธ์การลงทุนช่วงปลายปี ซึ่งต้องบอกเลยครับว่านี่คือช่วงเวลาที่น่าสนใจกว่าทุกปีของราคาทองคำ เรามาเริ่มต้นกันที่ราคาทองคำโลกก่อนนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาราคาทองคำได้ดีดตัวขึ้นไปค่อนข้างแรงนะครับ ขึ้นไปทดสอบบริเวณ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งก็ถือว่าเข้าใกล้จุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์แล้ว หรือ All Time High ในระดับที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ ในครั้งที่แล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือราคายังไม่สามารถผ่านแนวต้านสำคัญนี้ไปได้ และเริ่มเห็นแรงขายทำกำไรนะครับ ทำให้ราคาทองคำเกิดการย่อตัวลงพอสมควร ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมปกติของตลาด เมื่อราคาเริ่มเข้าใกล้จุดสูงสุดเดิม ก็จะมีนักลงทุนจำนวนมากที่เลือกจะล็อกขายทำกำไรออกมา โดยเฉพาะในช่วงเวลาปลายปีแบบนี้นะครับ มาดูปัจจัยความเสี่ยง เอ่อ เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือฟองสบู่ เอ ไอ นะครับ ก็เป็นตัวแปรสำคัญของทองคำในรอบถัดไป อันนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยเลยที่นักลงทุนทองคำต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็ เอ ไอ ของทางสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นพวก Nvidia Oracle แล้วก็หุ้น เอ ไอ ชั้นนำหลายตัวหรือหุ้นของกลุ่มเจ็ดนางฟ้านะครับ เอ่อ ราคาได้ตัวขึ้นมาแรงมากกว่าในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ พี อี ค่อนข้างสูงแล้ว ตลาดเริ่มตั้งคำถามว่าราคาหุ้นเหล่านี้สะท้อนพื้นฐานราคาจริงไปแล้วหรือยัง นะครับ เอ่อ นักลงทุนหลายๆท่านเริ่มมอง ตั้งคำถามแล้วว่าการใช้ เอ ไอ เข้ามาเนี่ยสร้างผลกำไรตอบแทนได้จริงหรือเปล่า หรือเป็นแค่กิมมิค ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีเงินทุนมหาศาลนะครับ ที่มีโอกาสจะทยอยไหลออกจากสินทรัพย์เสี่ยงเหล่านี้ แล้วก็ย้ายเข้ามาสู่สินทรัพย์ปลอดภัย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตัวทองคำนั่นเอง ดังนั้นถ้าพูดกันตรงๆครับ เอ่อ ถ้า เอ ไอ เกิดฟองสบู่แตกขึ้นมาโอกาสที่ทองคำจะทำ all time high ไม่ใช่เรื่อง เอ่อ ที่จะประหลาดใจนะครับ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยที่สร้างความผันผวนในตลาดโลกช่วงนี้ก็คือนโยบายการเงินของธนาคารญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ เอ่อ ทาง บี โอ เจ ก็ได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสู่ระดับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าสูงสุดในรอบ สามสิบ ปี ผลที่ตามมาก็คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรญี่ปุ่นพุ่งขึ้นทำจุดสูงสุดในรอบ สิบแปด ปี สิ่งนี้ก็ส่งผลโดยตรงกับกลยุทธ์ที่เรียกว่า Yen Carry Trade นั่นเอง นักลงทุนจำนวนมากที่เคยที่เคยกู้เงินเยนนะครับ ซึ่งดอกเบี้ยต่ำมาก ไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นหุ้นพันธบัตรและก็ทองคำ พอดอกเบี้ยญี่ปุ่นปรับขึ้น นั่นก็เป็นส่วนจำเป็นนะครับ ที่ต้องปิดสถานะการขายทรัพย์สิน แล้วก็เอาเงินกลับไปคืนหนี้ซะ ซึ่งแรงขายลักษณะนี้อาจจะสร้างแรงกดดันระยะสั้นต่อทองคำได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ย เอ่อ ก็ยังมีปัจจัยอื่นๆที่กดดัน ราคาทองคำเช่นกัน คือสถานการณ์รัสเซียยูเครนที่เริ่มจะมีการ ออกมาค่อนข้างผ่อนคลายนะครับ หลังยุโรปแล้วก็ยูเครนแสดงท่าทียอมรับเงื่อนไขบางอย่างแล้ว เมื่อความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ลดลง ความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยก็ลดลงตามลงไปด้วย สำหรับกลยุทธ์ของนักลงทุน พอเข้าสู่ช่วงปลายสุดสัปดาห์ของปี ซึ่งก็มีเทศกาล Christmas แล้วก็ปีใหม่รออยู่นะครับ เมื่อสภาพคล่องเบาบางลงนะครับ ราคาสามารถเหวี่ยงแรงได้ทั้งขึ้นทั้งลงโดยไม่จำเป็นต้องมีข่าวใหญ่หรือปัจจัยอะไรมารองรับได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์สำคัญเราก็คือ หนึ่ง การปรับพอร์ตให้กระชับ แล้วก็ลดขนาด position แล้วก็อย่า overtrade เกินไป มาดูแนวรับแนวต้านที่ต้องจับตานะครับสำหรับทองคำโลก Gold Spot เนี่ยแนวรับสำคัญอยู่ที่ประมาณสัก สี่พันสามร้อย ถึง สี่พันสองร้อยเก้าสิบสาม เก้าสิบสอง ดอลลาร์นะครับ ซึ่งก็เป็นโซนที่เหมาะสมสำหรับนักเก็งกำไรระยะสั้น ส่วนแนวต้านเนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่พันสามร้อยห้าสิบสี่ ถึง สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ ซึ่งหากราคาขึ้นไปแล้วไม่ผ่านก็คงต้องทำการแบ่งขายทำกำไรนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตลงไป ทองคำไทยเองก็ยังถูกกดดันจากการแข็งค่าของค่าเงินบาท ซึ่งก็อยู่ประมาณ เอ่อ ซึ่งอยู่บริเวณประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสอง บาทต่อดอลลาร์นะครับ แบงก์ชาติเองก็ชี้ชัดว่าหนึ่งในแรงกดดันที่ทำให้บาทแข็งก็คือธุรกรรมการค้าทองคำ ประเทศไทยเองเป็นศูนย์กลางการค้าทองคำรายใหญ่ของภูมิภาคนะครับ แล้วก็เมื่อราคาทองคำโลกตัวสูงเงินทุนต่างประเทศจำนวนมากก็ไหลเข้ามาอยู่ในรูปแบบของธุรกรรมทองคำ ทางแบงก์ชาติก็เริ่มมีการเข้มงวดในการกำกับดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะออก เอ่อ การตรวจสอบเอกสารซื้อขายทองคำของรายใหญ่ หรือแหล่งที่มาของเงินความโปร่งใสของธุรกรรม เอ่อ สำหรับแนวรับเนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ เอ่อ แนวต้านอยู่ประมาณสัก สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย ถึง สี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำ นั้นมุมมองทองคำในอนาคตนะครับ เรามองไปว่า มีสถาบันชั้นนำนะครับ ก็ให้ราคาทองคำในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ว่าจะเป็น เจ พี Morgan Bank of America หรือ เอ่อ ยู บี เอส เองรายใหญ่ๆนะครับ ก็มีการประเมินว่าอาจจะแตะถึง ห้าพัน ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนในปีหน้านะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีปัจจัยค่อนข้างน่าสนใจที่จะสนับสนุนทองคำในระยะยาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขาดดุลการคลังของสหรัฐ เอ่อ สงครามรัสเซียยูเครนที่ก็ยังไม่จบนะครับ ความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ทั่วโลกเลย เอ่อ ที่สำคัญเลยก็คือธนาคารกลางทั่วโลกยังพยายามลดการพึ่งพาดอลลาร์นะครับ แล้วก็ยัง เอ่อ ใช้ทองคำเป็นทุนสำรองเพิ่มขึ้นนั่นเอง หลายๆประเทศเลือกที่จะเพิ่มสัดส่วนการถือทองคำเข้าเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศเพื่อกระจายความเสี่ยงกันค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในบริบทนี้แม้เศรษฐกิจจะโตช้า แต่ราคาทองคำเนี่ยก็อยู่ในแนวโน้มที่เป็นขาขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงที่สำคัญของนักลงทุนในระยะยาวได้ครับ ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดติดตาม VisionX Podcast ครับ